สบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้สาวสุขสิมาคั่วไก่ไว้ให้บ่าวอ้ายเนาะพี่น้อง คือสาวสุขขึ้นไปทางเทิงแล้วพอดีพ่อมานะ กำลังไล่ไก่อยู่พี่น้องเอ้ย และเพิ่นกัดยังบ่ทันแบบเป็นบาดแผลหยังหลาย สาวสุขไปยัดเอามาทันเนาะ คือน้องหมาเฮาหาดื้อดื้อพี่น้องเอ้ย ไก่งวงเฮาสองโตก็เบิดนำน้องหมากัด กัดแบบ โอ้ เป็นตาอีตนพี่น้องเอ้ย เสียดายอีก ไก่งวงก็ราคาแพงเนาะ เบิดเลยไก่งวงเฮาบ่เหลือ แต่กี้หาเลี้ยงสองโต แล้วกัดโตหนึ่งก็ยังโตหนึ่ง ต่อมาก็กัดอีกพี่น้อง ต่อมาก็กัดไก่บ่าวอ้าย ไล่ทั้งไก่ไข่อีก สาวสุขก็กุ้มใจ คันบ่มีน้องหมาผัดอยู่บ่ได้ อันตรายพี่น้อง หม้อเฮากำลังพด เดี๋ยวไก่ลงไปจุ่ม โอ้ โตใหญ่เด้พี่น้อง ไก่ผู้บักใหญ่ คั่วไว้เฮ็ดปิ้งกิน ไว้อ่อมกิน ฮ้อน ฮวดจักหน่อยหนึ่งก่อน ป๊าด ฮ้อนคักขนาดพี่น้องเอ้ย เกือบสิลกบ่ได้ สาวสุขฮ้อน โอ้ ไก่ผู้พี่น้อง ไก่มันอยากแก่เนี่ยแหละ ได้โตบักใหญ่ โอ้ แถวขาเพิ่นนี่ยังบ่อันนั้น ยังบ่ลวกสุกค่ะ เอาขนเพิ่นใส่ถุง ยันขนเพิ่นปลิวไปทั่วทีปพี่น้อง เฮ็ดเมนูปิ้งบ่เนาะ ไก่ไข่ก็ถืกหมาไล่คือกันพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้กะสาวสุขก็ไล่ตีเพิ่น ไล่ตีหมาโซน หมาโซนเพิ่นมักขึ้นไปเผาไก่บ่าวอ้าย เผาแล้วกะ <laughs> ทั้งไล่กินพร้อม <laughs> บ่แม่นเผาละลาเด้ ไล่กินพร้อม จนเอาไม้ไล่ตีเพิ่น หมาเฮาน่ะหลายโตพี่น้องเอ้ย คันว่าสิปล่อยออก ผัดเสียดาย อีตนเพิ่น เพิ่นเคยอยู่นำ หยาบๆ น้ำยังบ่ซึมเข้า <laughs> น้ำฮ้อนเต้นใส่ หดน้ำก่อน บ่าวอ้ายก็ไปเวียกเกือบทุกมื้อพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาว่างเลยช่วงนี้ค่ะ ก็บ่ได้สู่เข้าคลิปนำเฮา บ่าวอ้ายก็ได้ ไปลุยรับจ้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่างๆ นานาทุกอย่าง <laughs> ช่วงนี้พอมีงานก็รับไปซะก่อนเนาะพี่น้อง สมมุติว่าถึกช่วงบ่มีงานก็คือมิดจิหลี่อยู่แล้วยามฝนเนาะ บ่มีเวียกเฮ็ด ดึงออกอยู่เบิ่ง โอ้ย ฮ้อนแท้ แถวหลังเพิ่นนี่ลกง่าย พี่น้อง สาวสุกนะบ่ได้คั่วเอาเบิดเนาะ โตไก่ เพราะว่าไก่เพิ่นสภาพบ่ค่อยดีปานใด บางหม่องหั้นนะ เฮาก็เอาแต่ตอนที่ว่าสภาพเพิ่นดีแน่ โตที่กินได้เนาะ คั่วมาแล้วก็ได้อันโครงกับขา เดี๋ยวไปปิ้งกับตับ กายนั่นคือบ่ได้เอาพี่น้อง กายนั่นเฮาเอาไปผังเนาะ เฮาก็บ่อยากให้น้องไก่เฮาได้กินอันโตอันที่ว่าเฮาบ่เอาหั้นนะ มันสิจื้อกลิ่นไก่กลิ่นหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันเคยกินดิบแล้วมันก็อยากไล่กัดไก่หั้นแหละ นี่มารวย มาจอบละ ปิ้งพอดีได้กินคาบหนึ่ง มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้อง อากาศบดๆ มื้อนี้ค่ะ แดดบ่แฮง เอาเมือกเพิ่นออกก่อน ขาเพิ่นใหญ่ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่คัก เวลาเอือบมันจึงซึมเข้าพี่น้องเอ้ยปาดเอาซีนเพิ่นออก แผ่ซีน แพร่เนื้อออกเพิ่นว่า มันจึงสุกไว คั่วไก่เก่งปานนี้ก็สิมีอยู่บ่คนมักเนาะพี่น้อง <laughs> แม่ย่าสิมักอยู่บ่เนาะลูกไผคั่วไก่เป็น อันนี้ได้ไก่อันนี้ขึ้นมาแล้วบัดนี้ พอ เพิ่นเอิ้นว่ามันขึ้นโพนพี่น้องหัวสิงไข่หัวสิงไข่เฮาขี้ลายขี้ลายงามนี่ นะตะกี้กอบักใหญ่ๆ 4-5 กอเต็มแถวนี้ แถวพุ่นก็เต็ม แถวนั้นก็ถูกไฟไหม้แถวพุ่น แต่ก็พอได้อยู่มาเล็มเบาเล็กน้อยมันขึ้นโพน เอาไปตำเอือบใส่ไก่หอมๆนัวๆเลย นี่พอแล้ว เอาไว้ใส่ต้มใส่แกงเลย อันนี้ดอกหัวจิงไคเครื่องเด้อพี่น้อง เป็นทุกปีหัวจิงไคเครื่องค่ะ หอมหอม ส่วนหัวจิงไคอันนี้นี่ เคยเป็นปีเดียวที่เฮาเก็บตอนนั้น แล้วก็บ่ได้เป็นอีกเลยอันนี้ค่ะ เสียงนกกะฮ้องพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติ ต้นอันนี้ต้นสะคามเฮาก็ใบเขียวเขียวแล้วได้ สาวสุกสิมาตำเครื่องเอือบไก่เลยพี่น้อง เอือบแบบหอมๆ ไปฮอดสามเฮือนเจ็ดเฮือนเลย เวลาปิ้งหอมตะไคร้ มีดเฮาบ่เข้า แล้วก็ใส่ขิงนำ ขิงนี่ขาดบ่ได้เด้อ ปิ้งไก่เซโนพี่น้อง ก็คือสาวสุกเคยเว้าหั้นแหละ เคยถามหมู่ว่าปิ้งไก่เซโนนะใส่หยังแน่ หมู่สาวสุกเคยเฮ็ดไปเลาะขาย เลาะขายแบบว่าเขาเจ้ามาจอดรถโดยสารแล้วแล่นไปเด้ ซี้ขึ้นซี้ลงอะพี่น้อง เพิ่นว่าใส่หัวสิงไคนำ บ่แม่นหัวสิงไค ใส่ขิง หัวสิงไคนี่สาวสุกอยากใส่เองพี่น้อง สูตรของสาวสุกเอง สาวสุกมักเอือบใส่หัวสิงไค มันหอม หัวสิงไคหรือตะไคร้ ใส่กระเทียมนำเนาะ หอมๆ พี่น้อง ตำแล้วกลิ่นหัวสิงไคกับขิงเพิ่นปะทะกันกับกระเทียม ได้เวลาขวัดเอือบแล้ว ใส่เกลือนิดหน่อย ขนอก็ใส่ได้พี่น้อง ใส่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ผงนัว เทไปทางกระปุกเลย <laughs> เอาหน่อยหนึ่ง น้ำปลาเนาะหน่อยหนึ่งเนาะให้มันมีน้ำ เอาซอสหอยสาวสุกอยากใส่ ใส่หลายเวลาปิ้งใส่กระแตะแล้วมันอยากดำพี่น้องเอ้ยซอสหอยนี่มันดำติดกระแตะ ขออนุญาตใช้มือเลยพี่น้อง มันจึงเข้าเนื้อเข้าหนัง โชคดีอากาศบดมื้อนี้บ่ฮ้อนแฮง นี่ ขาใหญ่ๆ เอือบให้เข้าเนื้อทั้งในเลย แดงฉ่ำมาก เสียดายขวัดเอาอีก หอมตั้งแต่ยังไม่ได้ปิ้งเลย เรียบร้อย ตับเพิ่นก็ใหญ่เติบได้ตับ ปิ้งเฮ็ดแจ่วก็ได้นี่แจ่วตับ เอือบแล้วสาวสุกาสิคีบใส่ถุงยางแช่ตู้เย็นไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่าเฮายังจะบ่ได้กินเนาะ ถ้าว่าปิ้งไว้ยามมันบ่แซ่บ เอือบให้เพิ่นซึมเข้าเนื้อเข้าหนังเฮาอยากปิ้งมื้อใดเฮาก็คีบออกมาปิ้ง คาบละตอนสองตอน เพราะว่ามันตอนใหญ่ โอ้พี่น้องน้ำ อันนั้นเพิ่นเป็นตะนัวขนาด ได้กินสองสามคาบผู้ได้นี่พี่น้อง ตับเพิ่นก็เอาไว้เฮ็ดแจ่ว มันโตใหญ่ขนาดเฮาบ่ได้คั่วเอาเบิดก็ยังได้เนาะพี่น้อง ได้เนื้อมันอยู่ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวสุขด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย